ISHRS คืออะไร 1. ISHRS International Society of Hair Restoration Surgery สมาคมศัลยกรรม ปลูกผมนานาชาติไม่แสวงหาผลกำไรมีสมาชิกมากกว่า 1,000 คนใน 70 ประเทศทั่วโลก เป็นสมาคมที่ส่งเสริมทั้งเทคนิคการรักษา และจริยธรรมการแพทย์ที่เกี่ยวกับการฟื้นฟู และรักษาอาการผมร่วง 2 เกณฑ์การเป็นสมาชิกของ ISHRS เกณฑ์การเป็นสมาชิกของ ISHRS แพทย์ที่จะเป็นสมาชิกของ ISHRS มีข้อกำหนดดังนี้ เข้าร่วมประชุมประจำปีอย่างน้อย 4 ครั้ง เข้าร่วมประชุมประจำปีอย่างน้อย 2 ครั้ง ได้รับการรับรองจาก ISHRS หรือ American Board of Hair Restoration Surgery 3 โครงการ Fight the Fight ของ ISHRS คืออะไร ปัจจุบันมีคลินิกปลูกผมที่ไม่ได้มาตรฐานอยู่ทั่วโลก ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนตามมาได้ เช่น นำกราฟผมออกมามากเกินไปปลูกผมในเคสที่ไม่เหมาะสมไม่มีมาตรฐานในขั้นตอนต่างๆ ระหว่างปลูกผม ฉีดยาชาเกินขนาดคลินิกกลุ่มนี้ทาง ISHRS จัดว่าเป็น Black Market มักจะนำเสนอราคาถูกและโฆษณาเท็จเพื่อชักชวนให้คนไข้รักษาด้วย โครงการ Fight the Fight นี้จึงเป็นโครงการที่ ISHRS รณรงค์ต่อต้านคลินิก Black Market เหล่านี้เพื่อให้คนไข้ได้รับความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีจากการปลูกผม สนใจปลูกผมถาวรนายแพทย์ประพลอัศววรฤทธิ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายรากผมโดยตรงรับรองโดย ISHRS American Board of Hair Restoration Surgery 1 ใน 13 แพทย์อเมริกันบอร์ดในไทย ISHRS สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หมอหมิงไลน์ @ultima โทร 064 426 4555 เว็บไซต์ Ultima Hair Center ขอบคุณค่ะ